อร่อยไหมคะ เป็นยังไงคะ
มาเรียไม่ได้เน้นอร่อยจ้ะมาเน้นตอแหลจ้ะ
อันเลิศสวัสดีค่ะ Welcome to ครัวคุณมาเรียค่ะ
วันนี้เรามาครัวคุณมาเรียนะคะ
เราก็จะมาตำส้มตำแบบลาวๆบ้านๆค่ะ
มาเรียจะทำส้มตำใช่ไหมคะ เครื่องปรุงมีอะไรมั่งคะ
ใช่ เราก็จะมีพริก4 เม็ดนะคะ
โอ้ยใส่กี่เม็ดคะเนี่ย
<laughs> อันนี้คือ4 เม็ดนะคะของมาเรีย
อุ๊ยตายแล้ว
แล้วจะมีมะเขือเทศมะนาวแล้วก็มะกอกที่สับไว้แล้วนะคะ
แล้วก็มีปลาลงปลาร้าใช่ไหมคะ
ปลาร้าน้ำตาลนิดนึงผงนัว อยู่ใส่ละสู
กระเทียมญี่ปุ่นนี่ค่ะกระเทียมอยู่ข้างปุ่น นาตาลีเอากระเทียมให้หน่อยได้ไหมคะทำอะไรอยู่
ใส่พริกลงไปนะ
มีพริกมีกระเทียมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็โขลกแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แบบก็โขลกแบบ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะโขลกแบบหยาบๆนิดนึง
เสียงสองเสียงสามนะคะ
ใช่ค่ะอุ๊ย
อุ๊ยมงจะหล่นนะคะ
ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวส้มตำจะไม่อร่อยข้าวมงค่ะ
ตอนนี้ใส่อะไรไปคะ
ตอนนี้ก็จะตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ
ยังตอแหลเนาะ
เสียงตอแหลมากแม่
ชอบเปรี้ยวก็ใส่หลายลูกนิดนึงนะคะ
เสียงสองเสียงสาม
อะไรอย่างเงี้ย สัก4 ลูก5 ลูกพอค่ะ
ก็หล่อนหน้าสด
ต่อด้วยปลาร้าสับ
สวัสดีจ้า
ต่อด้วยปลาร้าต่อมสิริพรค่ะ ไม่ใช่ปลาร้าสับนะคะโทษที ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่อีก
ชอบเค็มก็ใส่เยอะนะคะ
ตอนนี้นาตาลีกำลังจัดหัวจานนะคะ ส่วนมาเรียก็ทำส้มตำนะคะ
ค่ะ
วันนี้
โอ๊ย
พี่เอทำอาหาร
โอ๊ยเอวลอยแม่
แรงมาก
เอวลอยค่ะ
สวัสดีจ้า FC
ไม่ยอมจริงๆค่ะ ชอบมาก
นี่จัดหัวจานถึงขั้นต้องใส่เอวลอยเลยเหรอคะ นาตาเลีย
จ้ะ วันนี้เป็นผู้หญิงจะรับบทแม่หญิง รับบทแม่หญิงนะเจ้าอะไรดอกโชมจัง ไปจังสิ
อีนี่มันก็จัดจังสันมันก็จัดเป็นไปเพอเวอร์พบาไปจังสันอีนาตาลี
แต่เห็นรอประเทศกลางไหม
อีนี่แม่ก็จังหนาสวยอยู่ตาจานก็บ่สวย
เห็นมาเรียกไม่ใช่
มันที่จัดออมจานมานั่นบ่อีนี่แม่นสู
เออมันสวย
เอาที่หล่อนสบายใจเลยแล้วแต่หล่อน
แล้วก็โขลกแล้วก็ชิมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
กินได้ไหมมาเรีย
อุ้ยเลิศค่ะ
เลิศนี่เธอเลิศคนเดียวหรือว่าเลิศทุกคน
<laughs> รสสำหรับดิฉันนะคะคนอื่นไม่รู้จะกินได้หรือเปล่านะคะ แบบว่า
สร้างเสียงสองเสียงสามนี่เด้
แบบว่าต้องอร่อยนะคะ
เอออีนาตาลีมือตัดหัวจาดยังสี่เอออีนี่สะดือขึ้นจุน <laughs> ตำสนั่นหวั่นไหวมากแม่ถนัดตำใช่ไหมคะ
โดยตรงค่ะ
มาเรียถนัดตำใช่ไหมคะ
ต้องนะคะอุ้ยมงจะหล่นอีกแล้วอ๋อไม่ได้นะ
นาตาลีชิมค่ะ
นาตาเลีย ชิมหน่อยค่ะ
น่ากินมาก
เป็นรอบของเธอแล้วค่ะ
เฮ้ยทำไมใหญ่จัง
อร่อยไหมคะ เป็นยังไงคะรสชาติเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงคะหญิง รสชาติอะไรคะ
อีนี่ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
เออตรงมา
รสชาติเป็นยังไงคะ
เกี่ยวจนเคล็ดแขวอีดอก
หรอ จะใส่น้ำปลาร้าไปสิคะ ก็คนมันเปรี้ยวนะคะ
หาย
ก็คนมันเปรี้ยวนะคะ
มาเรียไม่ได้เน้นอร่อยจ้ะมาเรียเน้นตอแหลจ้ะ
อัลเลอ
ส้มตำเปรี้ยวมาก
เออ
ทำไงได้คะก็คน
ที่บ้านมีสวนมะนาวนะคะ
เปรี้ยวจนเปรี้ยวเปรี้ยวจนเข็ดฟัน มีแต่ความเปรี้ยวจ้ะ
เอาใหม่
ก็อะไรที่ไหน เอาชิมอีกหนึ่งรอบชิมสีนี่
เอาใหม่สิ
เออ
อ่ะ เออเปรี้ยวเยอะเลย
ชิมสิ
เปรี้ยวไหม
มันก็แก้ไม่ได้แล้วแหละเธอก็เท่านี้แหละพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นรสชาติต่างไปแค่นี้แหละ เออใช้ได้อยู่โอเคอยู่
ไม่เยอะนะฉันใส่แค่ซีกเล็กๆเอง
เราต้องบอกว่ามันอร่อยนี่คือวงการบันเทิงนะคะ
เอออร่อยมากค่ะแต่ดูห่างตาดิฉันด้วย
เออ นาตา <laughs> ลีต้องบอกว่ามันอร่อยนะคะเออ
อร่อยมาก
มันคือการวงการบันเทิงนะคะถ้าบอกว่าไม่อร่อยค่ะ
ได้แล้วล่ะ
ตามจะแบบพุ่งเหมือนยอมไปเลยอีหามึง
นี่แหละอร่อย จบ
เทลงมาเลยแม่ โอ้นาตาลีจัดหัวจานได้เยี่ยมมากว่ะ
เอาแค่นี้แหละส้มตำไม่อร่อยจะไปจัดอะไรสวยมากมายอีดอก ก็มันเข้ากับส้มตำสิ
จ้า ดูกล้าม ดูกล้ามด้วยจ้าดูด้วยก่อนจะพูดอะไรให้เกียรติกล้ามขาเอ้ยไม่ใช่แขนเรียวๆของฉันด้วย
โคกอยู่ในมือนะจ๊ะปฏิเออ
ความปับเลยนะจ๊ะ
นะ
อืม
ได้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
มีเดียมแบน
มีเดียมแร ยังไม่ได้หรอกหมูมันต้องกินให้มันสุกเดี๋ยวเอาแบบเดี๋ยว หั่นเสร็จก็เอาไปนี่ใหม่ เอาไปลงใหม่นะคะ
นี่ท่านี้นะ
เอามาดูใกล้ๆตอนหั่นไงสวยๆไง ซูมเข้ามาค่ะ ซูมเข้ามาค่ะ
น่ากินมากค่ะ นุ่มที่ลิ้น
นี่พี่ ตอนนี้เรามี Miss Universe มาเรียนะคะ มา ทำส้มตำให้กินที่บ้านให้นาตาเลียก่อน อันนี้เป็น Miss Universe ปีก่อนๆบทระวังตำแหน่งแล้ว
ตกรอบไปแล้วค่ะโดน
อันนี้เป็น
มี
ปลดไปแล้วค่ะ
ปีแบบ
ผัวแล้วจ้ะ ได้ผัวแล้วพาราดอนแล้วก็เลิกไปแล้วจ้ะ
เลิศ
หลอดคือเขาเลิกหลอดแล้วหลอดเลิกเขา
ฉันเลิก
เราก็มีข้าวเหนียวร้อนๆมาจากบ้านนะคะ
โอ้ยฮะเพื่อฉันอันง่ายที่สุดจะกินเบิร์ดบะเยง
ฉันรู้ว่าเธอกินนิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกค่ะ
กินไม่หมดนะหญิงนะ ต้องยังไงคะนาตาลี
ต้องเบาๆ
กินเหมือนนางงามใช่ไหม
จ้ะ น้ำข้นต่ำ
หมดแต่ตอแหลงานอีดอก
เป็นน้ำอีหยังก่อนนะ
หมดแต่ตอแหลสวยงาน
ไม่เป็นยังไม่จะเป็นอย่าง
Miss Universe
เป็นน้ำอีหยังก่อนนะเป็นน้ำก้นต่ำอีหยังโอ้เขาเหนียวไม่สูงบอกลายนะอีนี่เนี่ย
เป็นน้ำอย่างเป็นน้ำข้นต่ำ
ประมาณกูจะขึ้นได้เนี่ยได้ปะเนี่ย ขออนุญาตไม่ใช้มือนะคะ ไม่ได้หลักจริตแต่ขี้เกียจล้างมันเหนียว
แล้วใส่พริกไทยน้ำสีนี้
ใส่พริกไทยใส่งาขาวใส่ อะไรอ่ะลูกผักชีด้วย
วันนี้แกงป้าป้าไปไหนวันนี้ ไอ้
ไปซื้อผ้าไหม
แกงป้าป้าติดภาระ
ที่อุบล อร่อยอยู่ หมูนะไม่ต้องตำ <laughs> อร่อยนี่คือหมูไม่ต้องตำ
มีคลิปทำอาหารทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน
นี่ค่ะ เป็นหมูย่างนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นส้มตำที่แบบว่า
ฝีมือมาเรีย
เราไปให้คอมเมนต์หน่อยค่ะคอมเมนต์เลยเป็นยังไงคะส้มตำแบบว่าอร่อยไหมคะอร่อยมาก
ส้มตำสามรส
รสอะไรมั่งคะ
เปรี้ยว
แล้วก็เปรี้ยว
เปรี้ยว
สองเปรี้ยว
นัวเผ็ด ไปคนละทางเลยจ้ะ
คือไม่ใช่มารวมกันใช่ไหมคะคือแต่ละรสคือแยกกัน
ตอนนี้ ส่วนผสมเครื่องปรุงไม่ได้การันตีกันไปคนละทาง
เขาพอปิดคลิปแล้วไปสู่
แมนอยู่มันมีหยังสิเว้าโลดล่ะ
บ่แม่น
บ่ผ่าน
บ่มีอย่างสิต่อเลย
เออไม่มีอะไรจะเมาไม่มีอะไรจะตอแหลแล้วค่ะส้มตำก็เปรี้ยวมากอีดอกทอง
ตอนแรกหมดแล้ว ตอนนี้มีแต่ความแบบใสๆซื่อๆจริงใจต่อไปนี้จ้ะ
ต่อไปก็ใส่ๆซื่อๆค่ะนอกกล้อง
ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอกินข้าว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย FC จ้า
ก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ